สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บบักทั่วพี่น้อง เก็บบักทั่ว แก่แล้ว พอกินพอดี เมื่อวานได้บักพริกมาหลายอยู่พี่น้อง เก็บบักทั่วจ้า เก็บไปให้พ่อใหญ่นำเกิน โอ้ย เอี่ยม <laughs> เอี่ยมใส่กล่องพุ่นเด้ขอโทษหลายๆพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ย ป๊าดติโตพวก พอตำแล้วพี่น้อง มาไปตำเด้อ บอกพ่อใหญ่ จักสิกินอันไหน ตำบักหุ่งหรือสิอยากกินลาบหมู พ่อใหญ่ซื้อหมูมาให้จักปั้นแหน่ว่าซั่น เมื่อวานเราไปอันห้าง เราถามยาย จะเอาหยังบ่ว่าซั่น อยากกินลาบหมูแหม คิดอยากกินลาบหมู เห็นถั่ว เห็นผัก เห็นผักชีพี่น้อง ป๊าด มาโลกแท้พี่น้อง ฮะ พุ้นน่ะ เก็บไปซ้ำนี่ก็สิกินบ่เบิดเด้พี่น้อง ผู้เดียวเนาะ เบิ่ง บักถั่วก็สิใหญ่ ใหญ่ไวบัดนี้เบิ่ง ยายมาดีเอาผักชีผักอันนี้ออก ดอกไม้กาเยล ดอกไม้กาเยล ยายมาดีเอาผักชีออกให้เพิ่น เนี่ยดีออกจั่งซี้พี่น้อง ยายสิดีออกให้เอาแต่ เลี้ยงตั้งแต่อันนี่เพิ่นไว้ ให้เพิ่นเม็ดใหญ่ๆ เนี่ยให้เพิ่นโดโดเดเดจั่งซี้ ลิออก เพิ่นสิบ่ได้แย่งอาหารกัน อันนั้นยายก็ลิออกแล้วเด้มื้อเช้า เห็นบ่ อันนี้ยายก็ลิออก ลิออกอยู่ ลิออกให้เพิ่นได้เม็ดใหญ่ๆ <coughs> อากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> ผักบุ้งแก้วกำลังงามพี่น้อง นี่ยายเด็ดออกไป นี่ให้เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ เบิ่งผักอีตู่ดู เนี่ยพอเด็ดยอดพี่น้อง สิเด็ดยอด โอ้ย หอม สิเด็ดยอด นี่ผักอีตู่ ป๊าด หอม <laughs> หอมหอมพี่น้อง พอเด็ดยอด ยายสิเด็ดยอดไปเอาไว้ถ้าแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ด เด็ดยอดไว้ให้เพิ่นแตกใหม่ ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นแตกยอดใหม่ เบิ่ง กำลังงาม ผักอีตู่เบิดเด้เนี่ย ยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศ ผักแป้นก็เป็นดอก สองกอนี่ เป็นดอก ผักแป้นยายเป็นดอกพี่น้อง เป็นดอก เฮาสิเอาไว้บ่ เอาไว้เบิ่งเนาะ สองกอ อันนี้หมากองุ่นกำลังเข้าอัน เห็นบ่พี่น้อง นี่ หมากองุ่นเฮ็ดไว้หน่วยน้อยๆ เพิ่นสิหน่วยน้อยดอกหมากองุ่นเฮ็ดไว้ ลูกสีดำกำลังเข้าสีพี่น้องเบิ่ง โอ้ย นี่กำลังเข้าสี ดกเนาะบักองุ่น ดก บักองุ่นทำไว้น่ะที่เพิ่นเก็บเฮ็ดไว้พี่น้อง ยายเอาลองเอามาปลูกเบิ่ง แบบว่า ปลูกเจ้าของปลูกสิกินแบบว่าธรรมชาตินะ อยากกินส้มก็อยากกินจั่งซี้ พอได้อยู่ได้กินแหมยามเราคิดอยาก ทดลองปลูกนำ ก็เบิ่งบักถั่วเปียงพี่น้องกินนำบ่ทันได้จั่งใดล่ะ เก็บไปเก็บผักเก็บผักพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิออกไปส่องเบิ่งเห็ดเบิ่งป่าเห็ดเด้อพี่น้องปื๊ดพี่น้อง ขนาดว่าปลูกซ้ำนี่เบิ่ง อย่าประมาทเด้อเนี่ยปลูกซ้ำนี่ก็กินนำบ่ทันเห็นบ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่ง พุ่นน่ะ กินนำบ่ทันแม่บักถั่วยังมาดกแท้ พุ่นน่ะยายเก็บไปแล้วก็มีเด้ เป็นฮอดใต้พุ่นน่ะฮอดหากฮอด พุ่นน่ะ กินนำบ่ทันพี่น้อง <laughs> อยู่พุ่นอีกนั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กินนำบ่ทัน เบิ่ง เนี่ย ยามนึ่งเพิ่นน่ะหวานแน่พี่น้องตำก็แซ่บคือบักถั่วข้างบ้านเฮานี่ล่ะ นึ่งน่ะหวานจ้วยจ้วยหวานอีหลี ซุปสิแซ่บอยู่ซุปใส่เห็ดเห็ดกระด้าง ป๊าดเบิ่ง ทำไมเธอมาอยู่นี่เบิ่งบักหอยมันไต่แหมพี่น้องเบิ่ง บักหอยน่ะมันไต่ขึ้นสูงปานใดเพิ่นเนี่ยมีแต่หอยบักหอยเบิ่งนี่เบิ่ง เนี่ยหอยบักหอยเด้นี่เนี่ยกินใบเพิ่น เนี่ยบักหอยอันเนี่ย ฝรั่งเศสเพิ่นเอิ้นเอสกาโก สิหากระดาษมาหนุนบักแตงโมกันพี่น้อง จับได้บ่ <laughs> หั่นหน่วยหนึ่งพูนหน่วยหนึ่ง นะบักแตงโมจ้า ยายสิไปเบิ่งบักหอยมันสิกินบักแตงยายบ่ โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งบักแตงโมได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง บักขี้เคียจ้าบักขี้เคีย เฮ็ดบ่ทันออกส้มแต่สวนเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้สิเข้าไปเบิ่งอยู่มื้อวานนี้ อากาศเป็นอ้าวๆร้อนๆ บ่มีจ๋ามีจ๋าล่ะยายเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าปดๆไป <laughs> แตงโม เว้าปดๆปัดๆไป เว้าจั่งซี้ล่ะแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ยบักถั่วเบิ่ง บัดนี้กินนำบ่ทันเด้อบัดนี้ พวกเพิ่นอยู่ โอ้ย บักขี้เครือ บักขี้เครือ <laughs> ปลูก 3-4 ต้นพี่น้องเอ้ยอันที่จริงถ้า ปลูกต้นเดียวก็อิ่มเด้เบิ่ง3ต้น4ต้นพุ่นน่ะ บักขี้เครือเริ่มแล้ว บักแตงโมมีต้นเดียว สิถามพ่อใหญ่กันนะ มันขี้อิหยังนี่ เอาออกกัน บักถั่ว ยายสิพามุดเบิ่งบักแตงเห็นบ่พุ่นน่ะโคตรงงอยู่ใต้ๆยายย้านบักหอยมากินเพิ่น โคตรอยู่ใต้ๆนั่น บักแตงโกงๆหั่นน่ะ นั่นน่ะ3หน่วยบ่ พุ่น3หน่วย ดกอยู่หวามีต้นเดียวดกอยู่พี่น้อง ยายมาส่องเบิ่งซุมื้อซุมื้อ ย้านบักหอยไต่ขึ้นกิน ดอก เห็นบ่อันนี้สีเหลืองพี่น้อง นี่สีเหลืองนะเบิ่ง สีเหลืองเมื่อวานยายปิดไปกิน2หน่วยซิมเบิ่ง สีเหลือง สีเหลืองนี่คือในรูปภาพ นี่บักขี้เครือยาวยาวๆหน่วยยาวๆพี่น้อง ปลูกลองเบิ่งไปซั่น เห็นบ่ ต้นมะองุ่นเพิ่นขึ้นเองอีกแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งว่าองุ่นเพิ่นเกิดจากเม็ด5 ปีจังค่อยเห็นผลพี่น้อง ยายไปนั่งเบิ่งซ่อมเบิ่งว่าเป็นพันธุ์อิหยังยายก็บ่รู้หรอกว่าเนี่ย เกิดจากเม็ดพี่น้อง5 ปีอายุ5 ปีเนี่ย ทรงคือสิเป็นบิ๊กเฟอร์เลดบ่ซั่นเด้ ยายซื้อมาองุ่นมาแหมเพาะบ่ออกบัดเอากระเพาะมาถิ่มเพิ่นปัดออกลักออกเอง นี่ ทรงคือสิกรอบๆแซ่บๆหวานๆนี่ล่ะ พวงนี้พวงใหญ่ อันนี้พวงที่สอง นี่ อันนี้พวงที่สาม ปีที่ห้าได้กินผลพี่น้อง บักองุ่นเกิดจากเม็ด นี่ พวงนี้น้อย นี่พวงนี้พวงที่สอง อันนี้พวงที่สาม นี่พวงใหญ่พี่น้องเบิ่ง ยายมานั่งซอม ยายสอยออก อันไหนลูกน้อยๆเบิ่ง บัดนี้เบิ่ง ลำเพิ่นน่ะ ลำใหญ่แหมพี่น้อง บักองุ่นนี่เพิ่นบ่มักปลูกให้อยู่เลิกเด้ เพิ่นรากเพิ่นลอย นี่ ลำใหญ่ใหญ่เบิ่ง ลำใหญ่ นี่ อันน้อยก็มีอยู่ ยายเอาอันใหญ่ๆให้เบิ่ง อันนี้ให้เด็ดออก นี่ต้นเพิ่น 5 ปีได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ยายเอามาเหน็บไว้นี่ นี่ เพิ่นเป็นขดออกมา นี่ นี่ เห็นบ่ ฮากลอยนี่ นี่ฮากเพิ่นเด้พี่น้อง นี่ ฮากลอยๆเนี่ย ฮากลอย เนี่ย ฮากลอย นี่ นี่ก็ฮาก ฮากเพิ่นได้ลอย ยายก็เอาน้ำ หน้าแล้งนี่ยายก็หดเด้พี่น้อง เนี่ยต้น 5 ปี 5 ปีเฮาก็เห็นผล ยายสิทำการเด็ดอันนี้หยังก็ พวกขึ้นไป องุ่น ยามเพิ่นแตกออกมาใหม่ๆเนาะ ยายเรียนเกษตร บักองุ่นยายสิไปปลูกอยู่เมืองไทย เฮ็ดเป็นข้างขึ้นจักหน่อย นี่ คือพันธุ์ดีอยู่ดอกยายว่า จักสิเป็นสีหยังบ่ทันได้ออกสี นี่ ถ้าเขาออกช่อดอกออกมาพร้อมกันแล้ว นี่ฮอยยายเด็ด ยายสิเด็ดให้เพิ่นแตก อันนี้แตกออกมาใหม่เลยนี่ ยายสิเด็ด เด็ดยอด เด็ดยอดให้ชะลอให้เพิ่นอันนี้นะ มาลุ้น ถ้าลุ้น ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งสิเป็นสี เพิ่นสิออกสีบ่ นี่ โอ้ย ตั้งกล้องก็บ่อันนี้ ดอกไม้ ดาวเรือง ป๊าด ติโท เบิ่งบักหอย เนี่ย อัน โอ้ย เบิ่งพี่น้อง อีพ่อแม่กัน โยนลงไป พุ้นน่ะ แม่นขี้อิหยังบ่ได้ แม่นขี้บักหอยพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย ปาด บักหอยอันนี้คักอีหลีเนาะ เพิ่นปีนขึ้นไปฮอดพุ้น <laughs> ฮะ โอ้ จั่งซี้ล่ะยายหาเลาะเบิ่ง หาเฮาปลูกผัก เฮาหาเลาะเบิ่งยามเช้าพี่น้อง เบิ่ง นั่นบักองุ่น ยายถ่ายเบิ่งบ่ ยายกะว่าให้เพิ่น ให้กิ่งเพิ่นมาจั่งซี้ มาจั่งซี้ บัดปีหน้าให้เพิ่น ปีหน้าเบิดสิเข้าหน้าร้อน เพิ่นแทงยอดออกมาพร้อมดอก เฮาก็ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเอาไว้จักสามข้อ เพิ่นก็สิแตกยอดออกมาพร้อมดอก ให้เพิ่น ให้หมากเพิ่นให้ย้อยลงเสีย แต่ละกิ่ง ให้เพิ่นย้อยลงงามๆ วาดวิมานเอาไว้ว่า ฝัน มันก็แม่นเด้ล่ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นออกหมากมา เพิ่นก็ย้อยมา มันสิงามนะ ยายก็เรียนรู้ในยูทูบล่ะพี่น้อง ยายปลูกองุ่นเบิ่งซื่อๆ เรียนรู้ไป แก้เหงา พี่น้อง แก้เหงา เฮ็ดแก้เหงา คลิปนี้สิยาว เดี๋ยวต่อคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สวนมีหลายอย่าง มันเลยสิเป็นคลิปยาว ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้จ้า เอาบักองุ่น ยายมานั่งซอมเบิ่งสองมื้อแล้ว แดดบดๆ ยายมานั่งอยู่กับบักองุ่นสองพวงสามพวง เห็นบ่พี่น้อง มันคือสิกรอบๆ หวานๆ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อันสิยาว